สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาวาด ภาพทิวทัศน์ด้วยสีน้ำอีกภาพนะครับ เป็นภาพต้นตาล มีเรือลำน้อยอยู่ในภาพนะครับ เป็นทิวทัศน์ที่อยู่ในความทรงจำไม่ได้ ไปวาดจากสถานที่จริงหรือภาพถ่ายนะครับ เป็นการวาดโดยใช้เทคนิคการระบายสีน้ำ แบบขั้นตอนง่ายๆนะครับ ไม่สลับซับซ้อนอะไร เราลองมาดูวิธีการกันเลยครับ ระบายน้ำลงไปก่อน จากนั้นใช้สีเหลือง ผสมนะครับ ระบายทับลงไป พอสีเหลืองลงทั่วแล้วก็ใช้สีส้มนะครับ แตะเข้าไป แตะเข้าไปนะครับ ปล่อยให้สีไหลซึมเข้าหากัน เพิ่มน้ำหนักของก้อนเมฆขึ้นไปนิดนึงนะครับ โดยใช้สีส้ม แตะเข้าไปนะครับ เพิ่มเข้าไป เพิ่มสีม่วงเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้มีน้ำหนักมากขึ้น ใช้สีม่วงแตะสีส้มเข้าไปนิดนึง ผสมค่อนข้างจะข้น เขียนต้นตาลซึ่งอยู่ ฉากหลังของภาพนะครับ โดยเขียนในขณะที่กระดาษยัง มีความชื้นอยู่นะครับ เขียนลักษณะนี้เราเรียกว่าเทคนิค แห้งบนเปียก สีจะแตกกระจายนิดนึงครับ ใช้พู่กันแห้งจุ่มสีส้มเหลืองบางๆ ปาดลงบนจานสีให้พู่กันแห้งนิดนึงนะครับ แล้วก็มาป้ายลงบนกระดาษ ลักษณะนี้เราเรียกว่าเทคนิคแห้งบนแห้ง เป็นการสร้างพื้นผิวให้งานครับ ใช้สีม่วงแดงผสมให้มีความเหลวพอประมาณ เขียนภาพต้นตาลซึ่งอยู่ ระยะหน้าของภาพ การเขียนลักษณะนี้ผสมสีค่อนข้างเหลว เขียนลงบนกระดาษที่แห้งสนิทแล้ว เราเรียกเทคนิคว่า เปียกบนแห้ง นิยมใช้ในการเก็บรายละเอียดส่วนต่างๆของภาพ เขียนจุดเด่นให้มีรูปทรงที่ชัดเจน เขียนหญ้า เขียนเงา เขียนโขดหินต่างๆนะครับ ที่อยู่บนพื้นดิน เขียนภาพเรือลำเล็กซึ่งอยู่ระยะกลางของภาพนะครับ ไม่ต้องให้มีความชัดมากเท่ากับต้นตาลซึ่งอยู่ระยะหน้านะครับ พอเราเขียนเรือเสร็จเราก็ใช้สีส้มนะครับ แตะสีม่วงนิดนึงเขียนเป็นลักษณะของคลื่นน้ำให้ทั่วบริเวณเรือและก็ด้านหน้าด้วยนะครับ ที่เป็นต้นตาล ภาพนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์ครับ ใช้สีส้มเหลืองนะครับ แตะสีม่วงนิดนึงสีจะออกน้ำตาล เขียนคลื่นนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณเรือ และระยะหน้าของภาพไล่มาเรื่อยๆจนถึงต้นตาล เก็บรายละเอียดเพิ่มน้ำหนักของต้นตาลอีกนิดนึงนะครับ จากนั้นก็เขียนไม้ขึ้นปักอยู่บริเวณโคนต้นตาลนะครับ เป็นจุดเล็กจุดน้อยซึ่งเป็นเสน่ห์ของภาพ ภาพนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์ครับ